ดูสิบวินาทีเป็นมหาเศรษฐี ดูสองถึงสามนาทีแบบนี้ไม่ใช่ ก็สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องดูเพลินสบายๆนะครับ ในคลิปนี้ก็เช่นเคยครับ ก็จะได้นำสาระความรู้มาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่าน เช่นเคยนะครับ ส่วนความรู้ในคลิปนี้นะครับผมก็อย่างที่ผมได้ไตเติ้ล ต้นคลิปนะครับผมว่า ดูสิบวินาทีเป็นมหาเศรษฐี ดูสองถึงสามนาทีแบบนี้ไม่ใช่นะครับผม ส่วนจะเป็นดูอะไรนั้นผมก็จะให้ความรู้ไปนะครับผม แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะไปฟังสาระความรู้ดีๆนั้น ผมก็ขอตอบคำถามล่วงหน้า อีกสองคำถามเช่นเคยนะครับ เผื่อพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปแล้วอาจจะเกิดความสงสัย และก็สอบถามมาทางคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผม คำถามข้อที่หนึ่ง รับซื้อหรือว่าขายหรือเปล่านะครับคำตอบก็คือไม่รับซื้อและก็ไม่ได้ขายนะครับ คำถามที่สองแล้วทำคลิปขึ้นมาเพื่ออะไร คำตอบก็คือก็ทำคลิปขึ้นมาเพื่อให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปได้มีความรู้ในสิ่งที่อาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะครับครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ ก็เข้าเรื่องความรู้กันเลยครับ กลัวคลิปจะยาวนะครับผม ในคลิปนี้นะครับผมจะเป็นการดูอะไรนะครับผมในความรู้นะครับผม ก็คือดูคลิปนั่นเองนะครับผม โดยเฉพาะนะครับคลิปที่ให้ความรู้และประกาศรับซื้อเหรียญกระสาบที่หายากและมีราคานะครับ แน่นอนครับถ้าท่านเป็นนักสะสมนะครับผมไม่ว่าจะสะสมเพื่อการขายต่อหรือว่า จะสะสมเพื่อความสุขเป็นคุณค่าทางจิตใจนะครับผมบางทีนะครับ ท่านอาจจะหาข้อมูลนะครับผมหาความรู้ในแหล่งต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตามสื่อต่างๆ หรือทางวิดีโอคลิปทางช่อง YouTube ก็ดีนะครับผมผมจะมาให้ความรู้และแนะนำนะครับผมว่าท่านดูคลิปแบบไหนนะครับผมถึงจะดูแบบถูกวิธีนะครับ แล้วก็จะได้รับความรู้ที่ไม่คลาดเคลื่อนนะครับผม เพราะว่าท่านจะไม่ได้พลาดโอกาสนะครับผม ไม่ว่าท่านจะดูเพื่อจะหามาขายต่อนะครับผม หรือว่าท่านจะดูเพื่อจะหาซื้อมาสะสมนะครับผม ถ้าท่านดูไม่ถูกวิธีนะครับ ท่านก็จะพลาดความรู้และก็อาจจะพลาดโอกาสในสิ่งดีๆ แล้วก็จะพลาดโอกาสอย่างแรงนะครับผมก็การดูคลิปนะครับผม บางคนบางท่านก็จะยังไม่รู้วิธีในการดูนะครับผม คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ ว่าการดูคลิปนะครับผม ท่านอย่าดูแค่สิบวินาทีนะครับ เพราะว่าถ้าท่านดูแค่สิบวินาทีท่านจะไม่รู้เรื่องราวในคลิปนะครับผม ทำไมนะครับผมเพราะว่าส่วนมาก คลิปให้ความรู้นะครับผม โดยเฉพาะนะครับคลิปที่ให้ความรู้และประกาศรับซื้อเหรียญกระสาบที่หายากและมีราคานะครับ ส่วนมากนะครับผม คลิปนะครับผมที่ให้ความรู้และก็จะประกาศรับซื้อเหรียญหายากนะครับผม หรือให้ความรู้เหรียญที่หายากราคาแพงนะครับผม สมมติว่าคลิปนะครับผมมีความยาวห้านาทีนะครับผมหรือสิบนาทีนะครับ หรือสิบห้านาทีนะครับ ถ้าท่านจะดู ให้รู้นะครับผมว่าเหรียญแบบไหนที่คนที่ทำคลิปขึ้นมานะครับผม จะรับซื้อนะครับผมเป็นแบบไหนลักษณะอย่างไรนะครับผม ท่านอย่าไปดูแค่สิบวินาทีนะครับเพราะว่าถ้าท่านดูแค่สิบวินาทีนะครับ จะเป็นช่วงการไตเติ้ลนะครับผมจะยังไม่เข้าเรื่องเหรียญที่จะมาให้ความรู้หรือประกาศรับซื้อนะครับผม ที่มีลักษณะ ราคาแพงนะครับผมว่าเป็นแบบไหนลักษณะอย่างไรนะครับผม ผมแนะนำนะครับให้ทุกท่านดูนะครับผม สองถึงสาม นาทีขึ้นไปนะครับเพราะว่าถ้าท่านดู ไม่ถึงสองนาทีนะครับผมก็บางคลิปก็จะยังจะไม่เข้าเรื่อง เหรียญที่จะมาให้ความรู้ในคลิปนั้นนะครับผมอาจจะเป็น ช่วงไตเติ้ลหรือนำเหรียญ แบบธรรมดามาไตเติ้ลเพื่อจะให้ความรู้ เบื้องต้นก่อนนะครับผม แต่ทุกท่านอาจจะเข้าใจผิดนะครับผมบางทีก็ แทบจะไม่ดูคลิปเลยนะครับผมดูแค่หน้าปกคลิปนะครับผมแล้วก็สรุปไปเองนะครับ หรือบางท่านอาจจะดูแค่สิบวินาทีนะครับผมแล้วก็เจอเหรียญนะครับผมที่คนทำคลิปขึ้นมานำมาไตเติ้ลให้ความรู้เบื้องต้นก่อนนะครับแต่จะเป็นเหรียญที่ราคาถูกนะครับผม ท่านก็จะ คิดไปเองนะครับผมว่ามีเยอะเลยนะครับผมรวยแน่ๆมีเยอะมากเลยมีคนประกาศรับซื้อนะครับผมทั้งๆที่ท่านดูแค่สิบวินาทีนะครับ แล้วบางคนบางท่านก็อาจจะเลื่อนไปคอมเมนต์นะครับผมว่าผมมีครับฉันมีค่ะ ไม่จำเป็นต้องเอาราคาถึงหมื่นถึงแสนหรอกค่ะเอาแค่สามร้อยก็พอนะครับอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ ข้อแนะนำนะครับให้ทุกท่านดูคลิปนะครับผมตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงวินาทีสุดท้ายของคลิปนะครับผมท่านจะได้ความรู้ที่ไม่คลาดเคลื่อนนะครับผมแล้ว ท่านจะไม่ได้เสียโอกาสนะครับผมว่า บางครั้งนะครับผม ท่านมีเหรียญที่ มีคนทำคลิปขึ้นมาเพื่อจะประกาศรับซื้อนะครับผม อาจจะเป็นราคาหลักหมื่นหลักแสนนะครับผม ถ้าท่านมีอยู่แต่ท่านไม่ดูจนจบคลิปท่านก็จะไม่รู้ว่าท่านเป็นเหรียญที่ท่านมีอยู่นะครับผม ท่านอาจจะไปดูแค่ต้นคลิปนี่แหละครับผมสาเหตุที่ผมทำคลิปให้ความรู้นะครับ ก็อย่างเหรียญชนิดราคาสิบบาทรัชกาลที่เก้านะครับผมที่ผมนำมาประกอบในการอธิบายความรู้ในการดูคลิปในคลิปนี้นะครับผมถ้าบางคนนะครับผมดูแค่สิบวินาทีก็จะคิดว่าผมให้ความรู้เรื่องเหรียญสิบบาท รัชกาลที่เก้า เหรียญนี้นะครับผมนั่นแหละครับผมถ้าท่านดูแค่สิบวินาทีท่านก็จะไม่รู้เรื่องราวนะครับผม ว่าผมมาทำคลิปความรู้เรื่องอะไรนะครับผมแต่ถ้าท่านดูจบคลิปท่านก็จะรู้นะครับผม เนื้อหาของคลิปนั้นนะครับผม